เขามันติด งาไม้หลาย ต้นไม้หลายเนาะ ก็เลยอาจสิเกี่ยวยาก <laughs> ไม่งามใหม่ <laughs> มันเหลือตาลาย เขาก็งามใหม่ใส่กัน มันสิบ่แล้วง่าย <laughs> เกี่ยวได้อยู่แต่มันบ่แล้วง่าย โอ้ อืม เออ อืม อากาศกำลังเย็นสบายเลยหมอ <laughs> เป็นยังวะ อากาศเย็นบ่ ไหวอยู่บ่เฮ้ยไหวอยู่บ่เฮ้ย
อ่อน ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไอ้ตัวยาวาเฮาเด้อเฮ้ยหมอเพราะว่าเฮาเกี่ยว บ่ได้สามสิบกว่าปีเลยหมอ <laughs> อาจสิขี้ร้ายนะ เละเทะเลยล่ะ <laughs> บมันบ่บ่เร็วนะเฮ้ยบ่คล่องนะ คนห่างเนาะสามสิบกว่าปีแล้วเนาะ ถือว่าให้นี่เขางามปะเขางามเขางามเลย
โอ้ยก็จะกิน ข้าวเดียว
อืม
ไปอย่างเร็วเลย
แม่นอยู่ อืมเอา โอ้ รวงเขากระจาย <laughs> นี่ละ มือใหม่มือใหม่จังสิละหมอเอ้ยทำใจเด้อทำใจ <laughs> บอกแม่บ้านเด้อ
มันมีแต่ มันมีแต่ฮัลโหลไทยแลนด์นี่ฮัลโหล
<laughs>
นาข้าว
เออ เฮ้ยตัวบ่เห็นแมงมันเลยเว้ยเห็นอยู่บ่เฮ้ย
เออ
ไปใส่เบิดวะ บ่เห็นปะสมัยตะกี้มีแมงมันหลายเด้ มันไปใส่เบิด
มันก็มีอยู่แต่มันมีแบบ
มันปกติมันต้องบินแล้ว ใช่ว่ามันเกิดจากหยังวะ
ระบบมีเลย
รถไถเหยียบมันบ่
อ๋อระบบมี
อืม
ระบบมี
ถ้าเป็นไอ้มืออาชีพเขาเจ้าปั๊บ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 เลยเนาะ เกี่ยวฮอดนิ้วเจ้าของ <laughs> เร็วหลาย <laughs> โอ้ยบาจารินคืออยู่เด้ สมกับแม่บ้านเฮ็ดนาอยู่ทุกปีทุกปีเนาะ ตัวมาเกี่ยวทุกปีบ่หมอ
เออ
กลับบ้านมาเกี่ยวทุกปีบ่
เดี๋ยวไปคุยกัน
อ๋อ ว่าปีหน้าสิได้มาเกี่ยวบ่เนาะ เพราะว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> ยังบ่ฮู้อนาคต <laughs> ฮะ เฮ้ย อู้นี่เขางามเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ รถเกี่ยวทั้งบุญอ่ะเจ้ารถเกี่ยวทั้งคุณฟ้าคุณ